สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาแนะนำหนังสือภาษาจีนที่ถือว่าดีมากๆอีกชุดหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือ我爱汉语นั่นเองค่ะสำหรับเซตหนังสือเรียน我爱汉语นะคะจะมีทั้งหมดด้วยกันหกเล่มนะ ก็จะแบ่งเป็นชั้น เล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเล่มสี่นะคะสามารถแบ่งเป็นประถมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ได้หรือนะคะสามารถเอาไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะคะจะมารีวิวเล่มหนึ่ง อ่ะเราไปดูเนื้อหาในส่วนของเล่มหนึ่งกันเลยนะคะ เนื้อหาของเล่มที่หนึ่งนะคะอ่าแล้วทุกคนคะบอกเลยนะว่า น่ารักน่าเรียนมากๆเลยนะคะเนื่องจากว่าเล่มนี้เนี่ย เป็นสีทั้งเล่มเลยนะคะ เล่มนี้แบบเป็นสีทั้งเล่มเลยแล้วก็ตัวการ์ตูนนะคะเนื้อหาน่ารักแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนไทยนะคะดูแล้วแบบเด็กๆเข้าถึงได้นะคะสีสันสดใสน่ารักมากเลยและสำหรับเล่มหนึ่งนะคะมีทั้งหมดสิบสองบทเรียนด้วยกันและไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าจะจัด เนื้อหาการเรียนไม่สะดวกนะคะเนื่องจากว่าเรามีบอกหมดเลยว่าคำศัพท์ของแต่ละเล่มเนี่ยมีคำศัพท์เท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆนะคะหรือเอาไปสอนลูกเองที่บ้านหรือเป็นคุณครูเป็นอาจารย์นะคะสามารถเอาไปแบ่งคำศัพท์ตามความเหมาะสมของนักเรียนของผู้เรียนได้ค่ะ ทีนี้เราไปดูในส่วนของสารบัญกันนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง บทด้วยกันนี่เพื่อนๆดูและเริ่มแรกมานะคะน่ารักมากๆเลยจะมีคำศัพท์ที่ใช้บ่อยในห้องเรียนนะคะให้เราฝึกกันนี่อย่างน้อยๆก่อนเรียนนะคะก่อนที่แบบจะเข้าเรียนตามรูปเต็มรูปแบบเนี่ยก็ทำให้เราแบบอุ๊ยรู้คำศัพท์ที่ใช้กันบ่อยๆในห้องเรียนได้แล้วอย่างเช่นนี่ชิงจั่วนะคะเชิญนั่งหลายเจอรีมาตรงนี้หน่อยนะคะเกินวอตูอ่านตามชั้นแล้วก็ จะมีตัวละครนะคะนี่ทำให้น้องๆนะคะหรือผู้เรียนเนี่ยสนุก ไปกับ หนังสือเรียนนะคะทำให้รู้สึกอินทำให้แบบเฮ้ยเหมือนอ่านเรื่องราวอะไรสักอย่างหนึ่งมีตัวละครนะคะชวนให้ติดตาม แล้วเรามาดูความน่ารักของเขานี่ค่ะ คำที่ใช้บ่อยเห็นไหมเขาจะทำไว้ให้เลยหนึ่งหน้านะคะแล้วพอมาส่วนในของพินยินใครบอกว่าพินยินยากอย่างนั้นอย่างนี้ดูแล้วไม่เข้าใจแต่พอเปิดมาหน้านี้ปั๊บโอ้โห นะคะ น่ารักน่าเรียน เอาพินยินมีแค่นี้เองเหรอ เอาจริงๆแล้วเสียงพยัญชนะมีแค่นี้เองเหรอนะคะ และวรรณยุกต์ในภาษาจีนก็มีแค่สี่ตัวนี้เท่านั้นนะ แล้วก็มีตัวการ์ตูนนะคะ ทำสัญลักษณ์ท่าทางมือน่ารักน่ารักไว้ให้ และสระก็มีเพียงแค่หกตัวนี้เท่านั้นนะคะ ทำให้น้องๆหรือผู้ที่เริ่มต้นเรียนภาษาจีนเนี่ยรู้สึกว่าเอ้าสัทธอักษรภาษาจีนหรือพินยินเนี่ยมันแค่นี้เองเหรอ เออมันไม่ยากเลยนะนะคะ เสร็จแล้วค่ะเนื้อหาด้านในนะคะ ก็จะค่อยเป็นค่อยไปนะ อธิบายด้วย รูปภาพนะคะ เห็นแล้วเข้าใจง่าย สีสันน่ารักสดใสน่าเรียน เราลองมาดูบทที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะคะ หัวข้อก็จะขึ้นมาใหญ่ๆเลยชัดเจนเลยว่าอ่าบทนี้เราจะมาเรียนอะไรนะคะ และนอกจากนี้นะ ชุดหนังสือเล่มนี้นะคะ ยังมี เอ็ม พี สาม นะคะ ประกอบด้วย ชุดนี้นะคะ ทุกเล่มเลยมี เอ็ม พี สาม ประกอบค่ะ เราลองมาดูคำศัพท์กันดีกว่านะคะ อันนี้นะคะ อย่างเช่นในส่วนของตรงนี้ฟังแล้วอ่านตาม ก็จะมี เอ็ม พี สาม ให้ฟังแล้วเราก็พูดตามนะคะหนีห่าว เขาก็จะพูดมาหนีห่าว เราก็ฝึกพูดตามหนีห่าว นิ้นห่าว เราชื่อห่าวใจเจียนนะคะ มีรูปภาพประกอบที่ทำเห็นแล้วน่ารักมากๆเลย แล้วก็รู้ว่าเออหนีห่าว เห็นไหมคะ น้องผู้หญิงกำลังทักทายคุณนกอยู่อ่ะสวัสดีคุณนก แล้วน้องผู้หญิงนะคะกำลังไปเจอผู้สูงอายุท่านหนึ่งทำให้รู้ว่าเวลาเราใช้หนินห่าวเนี่ยอ่ามันเป็นคำสุภาพนะ ใช้กับผู้ที่มีอายุเยอะๆแล้วนะคะเหล่าชื่อห่าว สวัสดีคุณครู เวลาบายบาย เห็นไหมคะ น้องโบกมือบายบายน้องนกอยู่ จ้ายเจียนอ่ะนี่ส่วนของทิ้งอี้ทิ้งนะคะ เราไปดูในส่วนต่อไปกันค่ะ ชัวอี้ชัวฝึกพูดให้คล่องนะคะ ในส่วนนี้นะ ทิ้งลู่ยินชัวอี้ชัวก็จะให้น้องๆนะคะ หรือผู้เรียนเนี่ยฟัง เอ็ม พี สาม แล้วก็ฝึกพูดตามไปทีละข้อนะคะ มาตั้งแต่หนีห่าวเลยเห็นไหมคะ คำที่หนึ่งหนีหนีห่าว เหล่าชื่อห่าวนะคะ มีเลขลำดับฟังเสียงเรียบร้อยนะคะ แล้วดูแล้วสนุกสนานนะคะ บรรยากาศโรงเรียนน่ารักทักทายกัน และยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นส่วนของเลี่ยนอีเหลี่ยนนะคะ กิจกรรมหรรษา ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะมีการออกแบบกิจกรรมนะคะ ให้กับคุณครูที่ใช้สอนด้วย ยกตัวอย่างเช่นบทที่หนึ่งนี้นะคะ ก็จะมีแนะนำกิจกรรมว่าเนี่ย เล่นเกมโยนลูกบอลนะคะ เวลาผู้โยนนะคะ ก็ให้พูดว่าหนีห่าว ผู้รับก็ให้พอพอรับลูกบอลก็พูดว่าหนีห่าวแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เกมต่อไปนะคะ เกมเปลี่ยนหน้ากากนะคะ เราก็จะมีรูปภาพบุคคลหลายๆคนเนาะที่มีอายุแตกต่างกันอ่ะถ้าเกิดเป็นคนนี้ล่ะน้องๆนักเรียนหรือผู้เรียนนะคะจะต้องทักว่าหนีห่าวหรือนินห่าวอ่ะดูแล้วอายุไม่ได้เยอะเพื่อนกันเพื่อนนักเรียนกันนะคะทักทายว่าหนีห่าวอ่ะแล้วถ้าเป็นผู้สูงอายุล่ะนินห่าวแบบนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะไปหน้าที่สี่กันเลย นี่นะคะหน้าที่สี่นะคะเพลินเพลงเพลินใจ ขอโทษด้วยค่ะและแต่ละบทเรียนนะคะก็จะมีเพลงนะคะให้น้องๆฝึกร้องเพลงนะคะซึ่งก็จะเป็นคำศัพท์ในบทเรียนนะทำให้น้องๆจำคำศัพท์จำคำพูดได้อย่างง่ายดายนะแล้วก็เพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงนะคะมีคำศัพท์เสริมเพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะถงเฉเพื่อนร่วมชั้น ส่วนต่อไปค่ะตูอี้ตูนะคะตูอี้ตูในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะฝึกให้น้องๆนะคะอ่านตัวอักษรจีนและพินยินควบคู่กันไปนะแล้วก็จับคู่นะคะอย่างเช่นถ้าพูดมาหนีห่าวเราจะตอบว่าอะไรอ่ะตอบว่าหนีห่าว ถ้าพูดว่าเหล่าชื่อใจเจียนแล้วจะต้องตอบว่าอะไรนะคะเป็นแบบฝึกอ่าน ไปในส่วนของเฉอี้เฉกันค่ะ นอกจากนี้นะคะในแต่ละบทเรียนเนี่ยเราก็ยังจะมีตัวอักษรจีนที่สำคัญสำคัญที่จะให้น้องๆหรือผู้เรียนนะคะได้ฝึกเรียนกันนะอ่ะอย่างตัวนี้นะคะในบทเรียนนี้เนี่ยอย่างน้อยๆเลยนะคะผู้เรียนควรจะจำสี่อักษรนี้ได้นะคะเช่นหนีหาวจ่ายเจียนอ่ะในบทเรียนนี้อย่างน้อยจะต้องจำสี่ตัวนี้ได้แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะวงกลมรอบล้อมคำศัพท์ตามตัวอย่างในภาพอ่า เกมนี้ก็สนุกมากเลยค่ะ พอมีหนีห่าวก็ให้น้องๆหาในนี้นะคะว่ามีหนีห่าวอีกไหมถ้ามีก็ให้ลากสี่เหลี่ยมนะคะในตัวอักษรจีนตัวนั้นทักษะตรงนี้นะคะจะช่วยให้น้องๆช่วยให้ผู้เรียนนะคะฝึกสังเกตตัวอักษรจีนแล้วก็จำตัวอักษรจีนได้ดีและจำได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ และในส่วนต่อไปนะคะเหมาะกับเด็กๆน้องๆนักเรียนชั้นป หนึ่ง มากเลยนะนั่นก็คือนะคะระบายสีในตัวอักษรจีนค่ะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะคะเล่มนี้นะคะนอกจากจะ ให้น้องๆเรียนแล้วหรือผู้ปกครองนะคะตอนนี้กำลังหาหนังสือเรียนภาษาจีนเอาไว้สอนลูกที่บ้านนะคะเล่มนี้ผู้ปกครองก็สามารถนำไปสอนได้เนื่องจากว่ามี เอ็ม พี สาม นะคะสามารถเปิดทีละอย่างทีละอย่างนะคะให้น้องๆเรียนได้หรือคุณครูที่โรงเรียนนะคะจะเอาไปสอนนักเรียนก็เหมาะมากๆเลยค่ะ เราไปดูในส่วนเนื้อหาต่อไปกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนนะคะ ต่อไปนะคะ ฟังวรรณยุกต์แล้วทำท่าทางนะ ตรงนี้นะคะก็อาจจะต้องขอให้คุณครูเนี่ยช่วยนะคะออกเสียงอย่างเช่น ออกเสียงว่าอ้านะคะ อ้าก็ให้น้องๆนักเรียนนะคะ ช่วยกางแขนซิว่าอ้าเนี่ยขีดนะคะ จะต้องขีดไปทางไหนแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้น้องๆรู้สึกว่าเสียงวรรณยุกต์นะคะ เป็นสิ่งที่สนุก เป็นเรื่องน่าสนุกนะคะ ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป และตรงนี้นะคะ เพื่อความเขาเรียกว่าอะไร เพื่อความชัวร์เนาะ ว่าน้องๆเนี่ยเริ่มคุ้นเคยกับเสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนแล้ว และเสียงไหนนะคะ จะต้องใช้ลักษณะของวรรณยุกต์ใดในการเขียนลงไป ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีเทปเสียงประกอบให้ฟัง และหลังจากที่น้องๆได้ยินเสียงนะคะ สมมุติน้องๆได้ยินเสียงว่าอา อานะคะ ก็ให้ระบายสีตรงนี้แบบนี้เป็นต้นค่ะ น่ารักมากๆเลย และส่วนนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของทดสอบความจำนะคะ ก็เราเรียนมาตั้งนานแล้วเนาะ อ่า เรียนมาหนึ่งบทเรียน ไหนเราลองมาทดสอบดูซิว่าเราจำได้ไหมนะคะ ว่าอักษรว่าคำพูดพินยินแต่ละคำเนี่ย มันมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ โดยการโยงจับเส้นโยงจับคู่นะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของแบบฝึกหัดค่ะว่าให้ดูรูปภาพนะคะ และตัวอักษรจีนเนี่ยว่าสอดคล้องกันหรือไม่นะคะ ว่าตรงกับรูปภาพหรือไม่ อย่างข้อสี่อย่างเงี้ยยกมือบายบายนะคะ รู้สึกว่ามันตรงกับคำว่าหนีห่าวตรงนี้ไหม ถ้าตรงก็ขีดเครื่องหมายถูก ถ้ามันไม่ตรงก็กากบาทแบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือในส่วนของการรีวิวนะคะ แบบเรียนภาษาจีนระดับประถมศึกษาฉันรักภาษาจีนเล่มหนึ่งนะคะ และบทที่หนึ่งนะ เดี๋ยวนะคะจะมารีวิวต่อในส่วนของบทที่สองให้ฟังนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะรีวิวเล่มสอง เล่มสาม เล่มสี่ เล่มห้า เล่มหก ให้ฟังเรื่อยๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับรองว่าถ้าเรียนตามสเต็ปนี้นะคะ จำตัวอักษรจีนและพูดภาษาจีนได้แน่ๆค่ะ และยิ่งด้วยตัวการ์ตูนและภาพที่น่ารักแบบนี้นะคะ ทำให้ผู้เรียนเพลิดเพลินกับการเรียนภาษาจีนอย่างแน่นอนเลยค่ะคลิปนี้นะคะ รีวิวเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าหนังสือเรียนเล่มนี้มีประโยชน์ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ